นิยายรักโรแมนติก เรื่อง Ti amo Italy หรือมนต์รักอิตาลี ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ 39 3 เดือนต่อมา ฉันเดินทอดน่องอยู่บนถนนแคบๆที่ทำจากหิน สองข้างทางขนาบไปด้วยตึกสูงที่ทำจากหินและอิฐสีน้ำตาล ดูเหมือนจะสร้างขึ้นเพื่อเน้นความแข็งแกร่งตามสไตล์โรมัน ถนนเส้นนี้ทอดยาวไปถึงน้ำพุเทรวี ที่ที่นิกเคยพาฉันมาในวันแรกที่ฉันมาถึงโรมนั่นเอง ปกติแล้วบริเวณนี้จะคราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินผ่านไปผ่านมาแวะถ่ายรูปและโยนเหรียญขอพรจากน้ำพุเทรวีตลอดทั้งวัน แต่สำหรับเช้ามืดอย่างตอนนี้ที่นี่กลับเงียบสงบไร้ผู้คน ได้ยินแค่เสียงนกหลายฝูงที่บินฉวัดเฉวียนรอรับแสงแดดรุ่งอรุณ ฉันเดินมาหยุดอยู่ที่บ่อน้ำพุ กางขาตั้งกล้องและกล้องถ่ายรูปคู่ใจถ่ายรูปบรรยากาศตรงหน้า สำหรับนักเดินทางที่ชอบถ่ายรูปอย่างฉันจะเข้าใจดีว่าหากต้องการได้ภาพที่สวยที่สุด เราต้องตื่นแต่เช้าและไปคนละเวลากับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ซึ่งหากฟ้าเริ่มสาง เราก็จะมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีในการถ่ายรูปในสถานที่ไร้ผู้คนแบบนี้ อยากให้พี่ถ่ายรูปให้ไหมครับ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากข้างหลังฉัน จริงๆ เช้านี้เรามาที่นี่ด้วยกัน แต่นิกให้ฉันเดินมาที่นี่ก่อน เพราะเขาต้องไปหาที่จอดรถ ฉันหันไปเห็นร่างสูงกำลังยิ้มกว้างส่งมาให้ฉัน ในมือมีช่อดอกไม้ช่อใหญ่ นิก ดอกไม้นั่น สำหรับลินไงครับ คนสวยของพี่ นิกเดินเข้ามาประชิด ยื่นช่อดอกไม้ให้ฉัน เนื่องในโอกาสอะไรหรอ ฉันเอียงคอถาม ใจเริ่มเต้นรัวรอคอยคำตอบ คนสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆสิครับ ไหนๆลินก็มีดอกไม้แล้ว พี่ขอถ่ายรูปคู่นะครับ นิกยื่นมือมาคว้ากล้องและขาตั้งกล้องเดินไปอีกทาง เงยหน้ามองซ้ายมองขวาเพื่อหาวิวข้างหลังสวยๆ เขาจัดเฟรมภาพก่อนจะกดชัตเตอร์แล้วเดินเข้ามากอดฉันไว้หลวมๆ ลินครับ ตลอดเวลาที่เรารู้จักกันมา พี่อาจจะลังเลสับสนจนทำให้ลินเจ็บปวดไปบ้าง แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ ความรู้สึกที่พี่มีให้ลิน พี่รักลินนะครับ ฉันเงยหน้ามองเขา ในตาสีนิลทรงเสน่ห์กำลังจ้องฉันอย่างมีความหมาย ฉันรู้ ความใจดี ความอ่อนโยน ช่างเอาอกเอาใจของเขา ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน และฉันก็มั่นใจมากว่า ความรักที่เขามีให้ฉันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน นิกย่อตัวนั่งคุกเข่าต่อหน้าฉัน จับมือซ้ายของฉันขึ้นมาจูบที่นิ้วนางอย่างอ่อนโยน แล้วแทนที่ด้วยแหวนทองเกลี้ยงเกลาวงเล็กๆ นิกเงยหน้ามองฉัน ฉันเบิกตาโตอ้าปากค้าง หัวใจพองโตเต้นรัวแรงไม่เป็นจังหวะ แก้มเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูระเรื่อด้วยความตื่นเต้น นิกทำแบบนี้ทำไม พี่อยากให้ลินเป็นของพี่ครับ นิกต้องพูดคำนั้นนะ แต่งงานกับพี่นะครับคนดี เขาถามเสียงนุ่ม จุมพิตหลังมือฉันอีกครั้ง ฉันยิ้มกว้าง น้ำใสๆไหลออกจากตาโดยไม่รู้ตัว ฉันโผล่เข้ากอดร่างสูงและพยักหน้าบนไหล่กว้าง แต่งสิ ลินจะแต่งงานกับนิก นิกกระชับวงแขนกอดฉันแน่นขึ้น อ้อมกอดนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกคิดถึงและโหยหาของทั้งสองคน ฉันเพิ่งกลับมาถึงอิตาลีเช้ามืดวันนี้ และก่อนที่จะเข้าบ้าน ฉันถือโอกาสที่ยังตื่นเต็มตา ขอให้นิกแวะมาส่งฉันที่น้ำพุเทรวี ฉันต้องการถ่ายรูปของน้ำพุแสนสวยที่ไร้ผู้คนกำลังต้องแสงสีทองยามรุ่งอรุณ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะวางแผนขอแต่งงานฉันในเช้าวันนี้เช่นกัน ริมฝีปากของเขาประกบกลีบปากอิ่มของฉันแน่น ลิ้นสากบดเบียดเข้ามารับรสหวานในโพรงปากฉันอย่างดูดดื่มเร่าร้อน สองมือของเขาเริ่มลูบไล้ไปมาบนตัวฉัน เขาเลื่อนปากลงมาขบงับใบหู ก่อนจะโลมเลียซอกคอของฉันอย่างมัวเมา นิกหยุดก่อน พี่คิดถึงลิน พี่หิวจนกินลินได้ทั้งตัวแล้วนะครับ งั้นเรากลับบ้านกันนะ ลินก็หิวเหมือนกัน ประโยคนี้ทำให้ร่างสูงที่กำลังซุกซนอยู่ที่ซอกคอของฉันผละออกจากตัวฉัน และเดินไปเก็บกล้องถ่ายรูปแต่โดยดี เดี๋ยวลินขอโยนเหรียญลงบ่อน้ำพุแป๊บนึงนะ ฉันควักเศษเหรียญออกมาจากกระเป๋าหนึ่งกำมือ มันเป็นเหรียญที่ฉันได้จากการเดินทางไปประเทศต่างๆและไม่สามารถแลกคืนได้ ฉันหันหลังให้กับบ่อน้ำพุแล้วเริ่มโยนเหรียญข้ามศีรษะทีละเหรียญ ทำไมต้องโยนเยอะขนาดนั้นครับ นิกถามฉันหลังจากยืนมองฉันโยนเหรียญจนเสร็จ มีความขบขันเจือปนอยู่ในน้ำเสียงนั้น ขอบคุณไงนิก นิกเคยพาลินมาขอพรที่นี่ แล้วลินก็สมปรารถนาแล้วด้วย ก็เลยเอาเหรียญที่มีมาขอบคุณ ลินขออะไรไปครับ ขอให้เจอรักแท้ที่กรุงโรม ฉันตอบพลางโผล่เข้ากอดร่างสูงด้วยท่าทางออดอ้อน ลำแขนแกร่งโอบรัดร่างฉันทันที โห ของ่ายนี่นา ยังไงพี่ก็เป็นรักแท้ของลินอยู่แล้วนะครับ ลินไม่รู้หรอ นิก โรแมนติกหน่อยสิ อย่าลบหลู่เทพเนปจูนเลยนะ เราทั้งคู่หัวเราะให้กันและเดินเคียงข้างกันไปที่จอดรถอย่างมีความสุข ไฟราคะลุกโชติช่วงตลอดทางที่เราสองคนกลับอพาร์ตเมนต์ ความโหยหาเขาตลอด3 เดือนทำให้ฉันปราศจากความเขินโดยสิ้นเชิง ฉันซุกไซซอกคอกอดก่ายลูบไล้เรือนร่างสูงขณะที่เขาขับรถ และทดสอบสมาธิของเขาด้วยการรูดซิปกางเกง แล้วปรนเปรอเขาอย่างร้อนแรง จนเขาต้องยอมจอดรถพักหนึ่งเพื่อรับความสุขสมจากฉัน ไม่นานเราก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ นิกอุ้มฉันโยนลงบนเตียงนุ่ม จู่โจมจูบฉันอย่างดูดดื่มเร่าร้อน สองมือพยายามปลดเปลื้องเสื้อผ้าของฉันออก ฉันเองก็พยายามปลดกระดุมเสื้อเขาออกเช่นกัน ไม่นานเราสองคนก็ไร้อาภรณ์ปกคลุมกาย อย่ารุนแรงสิคะคุณว่าที่สามี พี่อยากเป็นสามีของลินเดี๋ยวนี้เลย เขาตอบด้วยน้ำเสียงกระเส่าขึ้นคร่อมร่างกายฉันอย่างรวดเร็ว เราสามารถพาพ่อแม่ลินและพ่อแม่นิกมาที่นี่ได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่อ่ะ เร็วสุดก็น่าจะ 3-4 วันได้นะ เดี๋ยวนะนิก เร็วไปไหม พวกท่านต้องขอวีซ่าก่อนนะ พี่โทรบอกให้พวกท่านจัดการเรื่องวีซ่าไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วแล้วนะ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อย แค่จองตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินได้เลย นิกวางแผนไว้หมดแล้วเหรอ แล้วเรื่องงานแต่ง พี่จัดการเรื่องโบสถ์เรียบร้อยแล้ว งานหลักๆโทนี่และมาเรียคอยช่วยเหลือให้ ส่วนลินก็แค่ไปเลือกชุดเจ้าสาวและของชำร่วยครับ มีอะไรจะถามอีกไหมครับคนดี คือ ฉันอ้ำอึ้ง สมองยังคงคิดตามไม่ทันว่าต้องการอะไรอีก อ๋อ แล้วเรื่องวิดีโอที่จะเปิดในงานแต่ง พี่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เป็นวิดีโออะไรขอลินดูก่อนได้ไหม วิดีโอที่พี่ขอลินแต่งงานเมื่อกี้ไงครับ อยู่ในกล้องลินไง พี่เช็คแล้วมันดูดีมากเลย เดี๋ยวส่งไปให้เพื่อนพี่ตัดต่อได้เลย ฉันยิ้มกว้างด้วยความประหลาดใจ แสดงว่าตอนที่นิกตั้งกล้องถ่ายรูปเมื่อเช้าคือการอัดวิดีโอ ไม่ใช่การถ่ายรูปสินะ รอบคอบอะไรแบบนี้คะคุณว่าที่สามี ไม่มีคำถามแล้วนะครับ มาให้พี่กินลินซะดีๆ พี่หิวจะแย่อยู่แล้ว และแล้วบทเพลงรักของเราก็ถูกบรรเลงขึ้นอีกครั้ง เขาครอบครองฉันด้วยร่างกายอยู่หลายชั่วโมง ก่อนจะพากันหลับไหลด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข ตอนที่ 40 บันทึกของนิก และทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว พ่อแม่ของเราสองคนบินมาถึงอิตาลีใน4วันถัดมา งานแต่งงานของเราถูกจัดขึ้นที่โบสถ์อย่างเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความสุข มีเพียงเพื่อนสนิทของเราเท่านั้นที่ได้รับเชิญมาเป็นสักขีพยานในงานนี้ พ่อแม่ของเราทั้งคู่เข้ามากอดเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยความปิติ ท่านอวยพรขอให้เราทั้งคู่ครองคู่กันอย่างมีความสุข ก่อนที่ทุกคนจะออกทริปไปเที่ยวยุโรปด้วยกันก่อนกลับประเทศไทย คุณสามีคะ เสียงหวานยั่วเย้าจากหน้าประตูห้องน้ำปลุกผมจากภวังค์ ผมหันไปตามเสียงนั้นก็ตกตะลึงกับภรรยาป้ายแดงที่อยู่ในชุดชั้นในสีชมพูสุดเซ็กซี่ ที่แทบจะไม่ปิดบังเนื้อหนังของเธอเลย บนหัวประดับด้วยที่คาดผมหูแมว และมีขนปุกปุยประดับที่ข้อมือและข้อเท้า ไฟแห่งความปรารถนาจู่โจมผม และลุกลามจนปวดร้าวไปทั่วแกนกาย ผมผุดลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว วันนี้แปลงร่างเป็นนางแมวยั่วสวาทพี่เหรอครับที่รัก มาทางนี้มา ร่างบางค่อยๆเดินนวยหน้าตามประสาลูกแมวน้อย มาที่เตียง ท่าทางอ้อนแอ้นนั้นทำผมร้อนรุ่มจนอดทนรอไม่ไหว เอื้อมมือไปตะครุบลูกแมวน้อยมานอนราบลงบนเตียง เมียว ของขวัญแต่งงานจากมาเรีย น่ารักไหม ภรรยาของผมยังคงทำท่าแมวอ้อนไม่หยุด พี่ต้องพามาเรียไปเลี้ยงขอบคุณซะแล้ว ผมกดริมฝีปากลงบนซอกคอหอม ขบเม้มซุกไซไปทั่ว มือดึงเชือกชุดชั้นในตัวจิ๋วออกจากร่างบาง ผมดื่มด่ำทุกสัดส่วนของผิวเนื้อ ก่อนจะเลื่อนมือหนึ่งลงไปลูบไล้ซอกขาเรียว เสียงร้องครวญครางเบาๆของเธอกระตุ้นผมเป็นอย่างดี ผมเลื่อนตัวลงต่ำ พรมจูบทั่วหน้าท้องแบนราบ มือข้างหนึ่งดึงจีสตริงตัวจิ๋วออกไปอย่างรวดเร็ว อยากทำไหมครับ ลูกแมวน้อย เธอตอบคำถามผมด้วยการผลักผมลงบนเตียง ร่างบางขึ้นคร่อมผม จัดการปลดเปลื้องให้ผมเปลือยเปล่า เธอก้มลงบดริมฝีปากผมอย่างรุนแรง ผมตกหลุมรักเธอในคราบนางแมวยั่วสวาททุกครั้ง ผมส่งเสียงคำรามเบาๆ สติเริ่มกระเจิง ร่างกายเกร็งแน่น เมื่อเธอถึงฝั่งฝัน ผมฉุดเธอไปที่ริมหน้าต่างห้องนอน ซึ่งเป็นกระจกใสบานใหญ่ กดร่างบางจนทรวงอกอวบบดเบียดแนบไปกับกระจกนั้น ก่อนจะสอดประสานสองร่างจากทางด้านหลัง นี้กระจกใสข้างนอกจะเห็นเอานะ เธอบอกผมเสียงสั่น ตอนนี้เป็นเวลากลางวัน ข้างนอกตอนนี้จึงเต็มไปด้วยรถราและผู้คนบนท้องถนน พี่เปลี่ยนเป็นกระจกรีเฟลคทีฟ มองเห็นด้านเดียวนะ ข้างนอกมองไม่เห็นเราหรอก ผมชอบให้ห้องดูโล่ง จึงปรับเปลี่ยนหน้าต่างแบบเดิมให้เป็นกระจกเพื่อรับแสงแดด แต่ก็ยังต้องการความเป็นส่วนตัว จึงเลือกกระจกชนิดนี้มา ไม่ได้ลองมีอะไรกับลินที่ริมหน้าต่างที่เซียนา มันทำให้ผมตื่นเต้นสุดๆ ไม่คิดว่ามันจะส่งผลให้ผมมีรสนิยมทางเพศแบบนี้ ผมอยากร่วมรักกับเธอริมหน้าต่างอีกครั้ง ครั้งนี้ด้านนอกเต็มไปด้วยผู้คน แค่ลองจินตนาการว่าหากมีใครสักคนเงยหน้าขึ้นมองในขณะที่กำลังร่วมรัก มันก็เหมือนกับการสุมเชื้อไฟ ปลุกเร้าอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ผมรับรู้ถึงความเขินอายปนตื่นเต้นของเธอ แน่นอนว่ามันทำให้ผมปรารถนาเธออย่างรุนแรงเช่นกัน จังหวะรักเริ่มดุเดือดและรุนแรงขึ้น จนเราทั้งคู่ร้องครวญครางขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกัน นิก นั่นอะไรน่ะ ร่างบางเอ่ยถามขึ้นขณะที่เรานอนกอดก่ายซ้อนกันอยู่บนเตียง สายตาของเธอมองไปยังกรอบรูปขนาด A4 อันใหม่ ที่ผมเพิ่งเอามาตั้งไว้ที่ชั้นวางปลายเตียง ผมลุกขึ้นไปหยิบกรอบรูปนั้นส่งให้เธอ นี่มัน นิกยังเก็บไว้อยู่หรอ หญิงสาวจ้องมองรูปนั้นตาลุกวาว มันคือรูปบ้านหลังหนึ่ง ที่มีคนสองคนชายหญิงยืนอยู่หน้าบ้าน ใช่ครับ มันคือรูปวาดฝีมือผมเอง ผมวาดมันในวันแรกที่ผมรู้จักกับลินเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ผมเก็บรูปนี้ไว้เป็นเหมือนเครื่องรางเตือนใจ ว่าสักวันหนึ่งเราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน และวันนี้มันก็กลายเป็นจริงแล้ว ของขวัญชิ้นแรกที่ลินมอบให้พี่เนื่องในโอกาสที่เรารู้จักกันวันแรกไงครับ พี่ก็ต้องเก็บไว้อย่างดีสิครับคนดี ผมจ้องมองในตาคู่สวยที่เริ่มปริ่มไปด้วยหยาดน้ำตา ผมจูบซับน้ำตานั้นก่อนจะเลื่อนลงไปมอบจุมพิตแสนหวานให้เธออีกครั้ง ลินตัวน้อยๆของผม ลินที่ผมเฝ้าทนุถนอมมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้กลายเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของผมแล้ว ความสัมพันธ์ของเราอาจจะเริ่มต้นด้วยความยุ่งเหยิง แต่ตอนนี้หลังจากปรับความเข้าใจกัน และฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆมาด้วยกัน ผมมั่นใจในตัวเองมากว่า ผมรักผู้หญิงคนนี้สุดหัวใจ ไม่อยากให้ใครแย่งไป ไม่อยากให้เธอเป็นอันตราย ผมจะทนุถนอมผู้หญิงคนนี้ตลอดไป เพราะผมคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ บันทึกของลิน ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่า การตัดสินใจมาที่อิตาลีจะทำให้ชีวิตพบเจอกับคนที่ฉันรัก ที่มาพร้อมเรื่องราวมากมายเข้ามาทดสอบความรักของเรา พี่ชายข้างบ้านที่ฉันไม่เคยเรียกเขาว่าพี่ คนที่คอยดูแลเอาใจใส่ฉันมาตลอด ถึงแม้จะไม่ได้เจอกัน10 กว่าปี เขาก็ยังมั่นคงกับฉันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ฉันรักเขา รักทุกอย่างที่เป็นเขา และต้องการให้เขาเป็นของฉันคนเดียว ณ ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ราวกับมีเวทมนต์ขลัง ดินแดนที่งดงามไปด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ตระการตา อีกทั้งยังแฝงเร้นไปด้วยอันตราย ฉันปล่อยตัวปล่อยใจให้เขาเข้ามานำพาชีวิตของฉัน ให้โลดแล่นผจญภัยในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยแห่งนี้ และมีความสุขไปด้วยกัน ชีวิตต่อจากนี้คงน่าตื่นเต้นขึ้นมากเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามนิยายมาจนถึงตอนจบค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะชื่นชอบเนื้อเรื่อง หรืออย่างน้อยก็ตัวละครสักตัวหนึ่งในเรื่องนี้นะคะ หากอยากชื่นชมหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนิยาย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ นิยายเรื่องนี้ยังมีตอนพิเศษอีก2ตอน สามารถอ่านได้ในอีบุ๊กตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ